สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับในหัวข้อหลักการอ่านจับใจความสำคัญและใจความรอง นะครับ ซึ่งในบทเรียนนี้นะครับจะมาเรียนรู้กันนะครับว่ามีหลักการอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูความหมายของมันก่อนนะครับ การอ่านจับใจความคืออะไรนะครับ ก็คือการอ่านที่มุ่งค้นหาสาระของข้อความหรือเรื่องนะว่าเรื่องที่เขาต้องการจะเขียนเนี่ยให้เราอ่านเนี่ยนะครับว่ามันคือเรื่องอะไร นะครับ แบ่งออกได้เป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นใจความหลักหรือใจความสำคัญของเรื่องนี้นะครับ ส่วนที่สองก็คือเป็นส่วนที่เป็นใจความรองหรือพลความนะครับ หรือเป็นส่วนที่ขยายใจความหลัก เพื่อให้ได้ใจความหลักชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือจะมีอยู่สองส่วน นะครับ ก็คือมีส่วนใจความหลักก่อนนะครับ เป็นสิ่งที่ ผู้เขียนนะครับต้องการจะสื่อจริงๆนะครับเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนใจความรองที่ตามมานี่ก็คือนะครับ มีหน้าที่ขยายใจความหลักให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ มาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ มีย่อหน้าเดียว นะครับ มีใจความประเด็นเดียว แล้วก็มีใจความหลักอยู่ช่วงต้นของข้อความด้วยนะครับ ตัวอย่างที่เขาให้มาก็คือ ดูตามนะครับ คนตาบอดสีนะครับ จะไม่ได้รับอนุญาตให้มีใบขับขี่ยานพาหนะในครอบครอง เนื่องจากอาการบอดสีของตาเนี่ยเป็นอุปสรรคสำหรับการบอกสัญญาณไฟจราจรบนท้องถนน นะครับ ข้อความนี้นะครับ มีใจความสำคัญก็คือนะครับ คนตาบอดสีจะไม่รับอนุญาตให้มีใบขับขี่ยานพาหนะในครอบครอง นะครับ นี่ช่วงนี้เลยทั้งหมดนี้นะครับ อ่า นะครับ เป็นใจความหลักของข้อความนี้นะครับ ของย่อหน้านี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับมีใจความรองก็คือนะครับ เนื่องจาก อาการบอดสีนะครับของตาเนี่ยเป็นอุปสรรคสำหรับการบอกสัญญาณไฟจราจรบนท้องถนน นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับใจความหลักเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองนะครับ จึงคำว่าครอบครองเนี่ยนะครับ ส่วนตั้งแต่เนื่องจากเนี่ยเป็นใจความรองละนะครับ มีหน้าที่ขยายความนะครับว่าเขาไม่อนุญาตให้มีใบขับขี่เนี่ยเพราะอะไร นะครับ มันมีผลเสียอย่างไร นะครับ นี่คือหน้าที่ของใจความรองนะครับ ต่อไปนะครับ ดูตัวอย่างที่สองกันบ้างนะครับ อันนี้ก็มีย่อหน้าเดียวเหมือนกันนะครับ แต่มีใจความรองหลายประเด็น นะครับ และมีใจความหลักอยู่ช่วงต้นของข้อความด้วยนะครับ ตัวอย่างก็คือนะครับ พระราชนิพนธ์บทละคร ของนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีหลายอย่างเป็นเรื่องที่สนุกชวนหัวเราะก็มี เป็นเรื่องเศร้าก็มี เป็นเรื่องที่ทำให้ต้องต้องใช้ความคิดใคร่ครวญก็มี เป็นเรื่องปลุกใจให้เกิดความรักชาติก็มี ที่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์และตำนานก็มีนะครับ มีความยาวประมาณสามบรรทัดใช่ไหมครับสองบรรทัดกว่าๆเนี่ยนะครับ แต่มีใจความหลักเพียงแค่นี้เองนะครับ ก็คือนะครับพระราชนิพนธ์บทละครของ รัชกาลที่หกเนี่ยนะครับ มีหลายอย่าง นะ นี่คือใจความสำคัญที่เขาต้องการจะสื่อให้เรารู้นะครับว่างานเขียนหรืองานพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกเนี่ยมีหลายอย่างนะนะครับและมีอะไรบ้างล่ะ เขาก็เลยใส่ข้อความเป็นใจความรองเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็คือ นี่ครับมีอยู่ทั้งหมดห้าใจความรองนะครับข้อหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่สนุกจนหัวเราะก็มีนะครับหรือเป็นเรื่องเศร้าก็มี เป็นเรื่องที่เราต้องใช้ความคิดใคร่ครวญก็มีนะครับเป็นเรื่องปลุกใจก็มี หรือเป็นเรื่องที่เป็นประวัติศาสตร์และตำนานก็มีนะครับ นี่คือตัวอย่างของ ข้อความที่มีย่อหน้าเดียวนะครับแต่มีใจความรองหลายประเด็นนะครับแต่ออกไปหลายประเด็นเลยนะครับ อ่า ตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างนี้ก็มีย่อหน้าเดียวเหมือนกันนะครับมีใจความรองหลายประเด็นเหมือนกันเพียงแต่ว่านะครับใจความหลักเนี่ย มันไม่ได้อยู่ช่วงต้นของข้อความละ นะครับตัวอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างที่สองนี่คือมีใจความรองหลายประเด็นก็จริงนะครับแล้วก็มีใจความหลักเนี่ยอยู่ช่วงต้นของ ประโยคหรือข้อความนะครับแต่ตัวอย่างนี้นะครับมีใจความหลักเนี่ยอยู่ท้ายของข้อความเรามาดูกันนะครับ เซรุ่มหลายอย่างผลิตจากสัตว์ชนิดต่างๆกันจากลิงบ้างจากม้าบ้างวัวบ้าง แต่เซรุ่มป้องกันสุนัขบ้ารุ่นล่าสุดนะครับผลิตจากคน อ่า ข้อความนี้นะครับใจความสำคัญของข้อความนี้ก็คือนะครับเซรุ่มป้องกันพิษสุนัขบ้ารุ่นล่าสุดเนี่ยนะครับผลิตมาจากคน นะครับเขาต้องการจะบอกข่าวให้เราทราบว่านะครับปัจจุบันนี้นะครับเซรุ่มเนี่ยผลิตจากคนได้แล้วนะนะครับแต่ใจความรองที่เขาให้มานะครับอยู่ช่วงต้นของข้อความทั้งหมดเลยนะครับ เขาบอกไว้ว่านะครับเซรุ่มหลายอย่างเนี่ยผลิตจากสัตว์ชนิดต่างๆกัน จากลิงบ้างม้าบ้างจากวัวบ้าง นะครับตัวอย่างนี้นะครับก็จะมีใจความรองนะครับอยู่ช่วงต้นของข้อความ และมีใจความหลักนะครับอยู่ช่วงท้ายของข้อความอย่างนี้ ก็มีนะครับ หรือต่อไปนะครับตัวอย่างที่สี่ นะครับตัวอย่างนี้มีหลายย่อหน้านะครับ แต่ละย่อหน้าก็มีใจความหลักเป็นของตัวเอง นะครับซึ่งจะมีประเด็นเดียวก็ประเด็นเดียวบ้างก็มีประเด็นหลายประเด็นก็มีนะครับเรามาดูกันนะครับ คนอ้วนกับโทรทัศน์สองสิ่งนี้ถ้าจะเป็นคนละเรื่องเดียวกันเลย แต่ถ้าคิดสักนิดจะพบว่าคนดูโทรทัศน์เป็นเวลานานๆติดต่อกันทุกวันส่วนใหญ่จะเป็นคนอ้วน นะนี่คือย่อหน้าแรกนะครับ คำอธิบายเรื่องนี้ได้แก่การนั่งเฉยๆไม่ทำอะไรขณะดูโทรทัศน์ ทำให้ร่างกายไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับเมื่อทำเป็นกิจวัตรประจำติดต่อกันนะครับน้ำหนักของคุณก็จะเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว ยิ่งถ้าดูโทรทัศน์ไปด้วยเคี้ยวขนมไปด้วยแล้วก็ นะครับอีกไม่นานขาของคุณก็จะกลายเป็นขาหมูแน่นะครับทั้งหมดนี้มีทั้งหมดสามย่อหน้า นะครับซึ่งแต่ละย่อหน้าเนี่ยก็มี อะไรครับมีความ อ่าหรือว่ามีใจความสำคัญของใครของมันแยกออกไปเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับย่อหน้าที่หนึ่งเนี่ยนะครับใจความสำคัญก็คือนะครับ คนอ้วนกับโทรทัศน์สองสิ่งนี้ที่จะเป็นคนละเรื่องเดียวกันเลย นะครับอ่า เขาให้แสดงให้เราทราบว่านะครับ คนอ้วนกับโทรทัศน์เนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะนะครับ แต่ถ้าตอนนี้จะพบว่า คนดูโทรทัศน์เป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนอ้วน อ่าจนนี้ก็แน่นอนนะครับ จริงๆมันก็ใกล้เคียงกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ใช่ไหมนะครับ เราเกิดไวรัสระบาดนะครับ เราต้องอยู่แต่บ้าน นะครับ อ่านะครับทั้งสองข้อความนี้เป็นใจความหลักหมดเลยนะครับ ต่อไปดูย่อหน้าที่สองนะครับเขาก็บอกอีกนะครับคำอธิบายเรื่องนี้ได้แก่การนั่งเฉยๆไม่ทำอะไรขณะดูโทรทัศน์นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ เมื่อทำเป็นกิจวัตรประจำวันติดต่อกันเนี่ยน้ำหนักของคุณก็จะเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยว่ายิ่งถ้าดูโทรทัศน์ไปด้วยเคี้ยวขนมไปด้วยแล้วก็นะนี่คือตัวอย่างย่อหน้าที่สองนะครับ จากนั้นเขาก็จะกล่าวย่อหน้าที่สามว่าอีกไม่นานขาของคุณก็จะกลายเป็นขาหมูแน่ๆเป็นการปิดปิดประเด็นข้อความนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับทั้ง นะครับสามย่อหน้านี้นะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าเออมันมีใจความหลักของใครของมันแยกออกไปเลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดเรามาดูใจความหลักโดยรวม ของทั้งข้อความนี้ทั้งบทความนี้นะครับทั้งย่อหน้าเนี่ย นะครับ เรามาดูกันซิว่ามันคืออะไรนะครับช่วยกันคิดสินะครับให้เวลาคิดสิบวินาทีนะครับ ได้ไหม นะครับ อ่ะนะครับ ใจความหลักจริงๆเลยของทั้งหมดนี้ก็คือนะครับเขาจะสื่อให้ทราบว่านะครับ คนที่นั่งดูโทรทัศน์เป็นเวลานานๆแล้วไม่ออกกำลังกายนะครับ มันจะทำให้ อ้วนขึ้นเองนะครับ นี่คือประเด็นหลักที่เขาต้องการจะสื่อให้เราทราบจริงๆนะครับ ที่เหลือเนี่ยเป็นประเด็นรองที่เอามาประกอบอธิบายสนับสนุนนะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับ จากเมื่อกี้เป็นตัวอย่างทั้งสิบตัวอย่างใช่ไหมครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการเอามาสรุปละนะครับว่ามันมีการเรียงหรือการวางตำแหน่งของประโยคที่เป็นใจความหลักกับใจความรองอย่างไรบ้างนะครับ มาดูแบบที่หนึ่งกันเลยนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับใจความสำคัญเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของตอนต้นของย่อหน้านะครับ และมีประโยคสนับสนุนอยู่ในลำดับต่อไปดังภาพนี้ นะครับสังเกตภาพนี้นะครับดูในสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ตำแหน่งของประโยคใจความสำคัญจะอยู่ส่วนบนของข้อความ นะครับ และก็มีรายละเอียดสนับสนุนตามมาอยู่ช่วงท้ายนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ส่วนที่เป็นใจความสำคัญเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่า นะครับ แสดงให้เราทราบว่านะครับ ข้อความประเภทนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีใจความสำคัญเนี่ยเพียงแค่นิดเดียว ส่วนที่เหลือก็จะเป็นใจความรองนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ที่หนึ่งเลยการพัฒนาชนบทมีความจำเป็นและสำคัญยิ่งสำหรับประเทศไทย เพราะสภาพชนบทของเรายังต้องพัฒนาในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินทำกินการประกอบอาชีพความเป็นอยู่ ปัญหาการขาดการศึกษาและสาธารณสุขที่เหมาะสม ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้มีความสัมพันธ์อย่างยิ่งกับความยากจนและมักจะเป็นวงจรที่มีปัจจัยหนึ่งเป็นสาเหตุของอีกปัจจัยหนึ่งเสมอ นะครับ ข้อความทั้งหมดนี้นะครับมีใจความสำคัญเพียงแค่นิดเดียวก็คือนะครับนี่เคยบรรทัดแรกเลยนะครับ นะ การพัฒนาชนบทมีความจำเป็นและสำคัญยิ่งสำหรับประเทศไทย นะครับนี่คือใจความสำคัญที่เขาต้องการจะสื่อให้เราทราบนะครับ ส่วนใจความรองมีตรงไหนบ้างนะครับนี่เลยครับตั้งแต่คำว่าเพราะนะครับเพราะนะครับไล่ยาวมาจนถึงจบ ข้อความทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี้มีหน้าที่ขยายใจความสำคัญของ นี่ครับประโยคหลัก นะครับ เขาก็บอกอ่าจากตัวอย่างนี้คือใจความสำคัญก็คือการพัฒนาชนบทเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำคัญยังไงเขาอธิบายว่ามันต้องพัฒนาหลายๆด้าน นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับแนวเรื่องหลักกันบ้างนะครับแนวเรื่องหลักเนี่ยไม่เหมือนใจความหลักนะครับขออภัยนะครับ แนวเรื่องหลักนะครับก็คือ การที่เราอ่านทั้งหมดแล้วมาสรุป นะครับว่าเขาต้องการจะสื่อถึงอะไรนะครับเป็นการกล่าวโดยรวมนะครับ ส่วนใจความสำคัญเนี่ยเป็นการหยิบประเด็นที่มันสำคัญออกมาเป็นส่วนๆนะครับต่างกับตรงนี้นะนะครับดังนั้นนะครับแนวเรื่องหลักก็คือการพัฒนาชนบทต้องพัฒนาหลายๆด้านนะครับเพราะแต่ละด้านเนี่ยล้วนเป็นวงจรของปัญหาของแต่ละด้านนะครับ นะ อย่างที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับใจความสำคัญอยู่ด้านบน แล้วก็มีใจความรองตามมานะครับต่อไป นะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ใจความสำคัญอยู่ตำแหน่งตอนท้ายของย่อหน้า นะครับ ซึ่งรูปแบบนี้นะครับจะมีประโยคสนับสนุน นะครับหรือว่าใจความรองเนี่ยอยู่ด้านบน นะครับด้านบนของ ข้อความทั้งหมดนะจากนั้นก็จะปิดท้ายด้วยใจความสำคัญนะครับดังตัวอย่างนี้นะครับ กากพืชเศษของพืชหญ้าใบไม้หรือต้นพืชเมื่อไม่ได้ใช้อย่าทิ้งให้นำมาหมักรวมกับปุ๋ยคอกโดยกองรวมกันไว้ให้มีความชื้นพอสมควรและต้องกลับกองหมักนี้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ต่อจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนวัสดุต่างๆเหล่านี้จะผุพังกลายเป็นอินทรียวัตถุ การทำปุ๋ยหมักวิธีง่ายๆก็เสร็จแล้วตามกรรมวิธี นะครับ ใจความสำคัญของข้อความนี้ทั้งหมดก็คือนะครับ การทำปุ๋ยหมักด้วยวิธีง่ายๆนะมีแค่นี้เองนะครับคือเขาจะบอกว่าการทำปุ๋ยหมักเนี่ยมันง่ายนะวิธีก็มีแค่นี้เองนะครับแต่ทำยังไงบ้างล่ะนะครับนี่คือใจความรองทั้งหมดเลยตั้งแต่คำว่ากากพืชนะครับเศษของพืชไล่มาจนถึงนี่ครับอินทรียวัตถุ เป็นการอธิบายนะครับ วิธีการทำปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็มาสรุปปิดท้ายว่ามาทำง่ายจริงๆนะ นะครับ ซึ่งใจความสำคัญก็มีแค่นี้เองนะครับ ส่วนในเรื่องหลักของข้อความนี้ก็คือนะครับ การนำเศษวัสดุที่ไม่ใช้มาทำปุ๋ยหมักนะด้วยวิธีง่ายๆ ก็คืออธิบายว่ามีอะไรบ้างนั่นเอง นะครับ แบบที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีตำแหน่งของใจความสำคัญเนี่ยอยู่ด้านล่าง ด้านท้ายของข้อความนะครับ ต่อมานะครับแบบที่สามกันบ้างนะครับ อันนี้เริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ แบบที่สามนะครับ มีใจความสำคัญอยู่ในตำแหน่งตอนกลางของย่อหน้านะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับจะมีประโยชน์สนับสนุน นะหรือใจความรองเนี่ยนะครับ กล่าวเปิดก่อน กล่าวเกริ่นนำขึ้นมาก่อนให้เราทราบนะจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ถึงส่วนที่เป็นประโยชน์ใจความสำคัญ ตรงกลางย่อหน้านะครับ และก็ต่อด้วย ประโยชน์สนับสนุนตามมาอีกครั้งหนึ่งตามรูปภาพนี้นะครับลักษณะเหมือนแซนด์วิชใช่ไหมนะว่าจะมีใจความรองขึ้นมาก่อนนะครับกล่าวขึ้นมานะจากนั้นก็จะเป็นใจความสำคัญอยู่ตรงกลางนะครับ และปิดท้ายด้วย นะครับใจความรองอีกครั้งหนึ่งเพื่อสนับสนุนใจความหลักนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ในปัจจุบันเรามักพบนะโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ให้คนดื่มเครื่องดื่มที่เป็นอาหารเสริมอยู่เสมอ ซึ่งมีหลายประเภทนะครับ หลายผลิตภัณฑ์ที่มีความจำเป็นและไม่จำเป็นต่อร่างกาย นะเครื่องดื่มนมก็เป็นเครื่องดื่มอาหารเสริมชนิดหนึ่งที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย เพราะมีส่วนประกอบของแร่ธาตุอาหารหลายอย่างได้แก่คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ และวิตามิน แร่ธาตุอาหารดังกล่าวนี้จะไปช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง และมีพลานามัยสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ข้อความนี้ทั้งหมดนะครับ มีใจความสำคัญอยู่ตรงนี้เองครับ นี่เลยนะครับ เครื่องดื่มนมก็เป็นเครื่องดื่มอาหารเสริมชนิดหนึ่งที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย นะครับ นี่คือใจความ สำคัญจริงๆเองนะครับที่เราจะสื่อให้เราทราบว่านะครับ นมเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่จำเป็นต่อร่างกายนะ นะครับ ส่วนช่วงต้นนะตั้งแต่คำว่าในปัจจุบันจนถึงคำว่าไม่จำเป็นต่อร่างกายนี้นะครับ เป็นการ เกริ่นนำ นะครับ เป็นใจความรองเพื่อจะมาเสริมให้ทราบว่านะครับ นมเนี่ยมันสำคัญยังไง นะครับ จากนั้นนะครับตั้งแต่คำว่าเพราะนี่เหมือนกันนะครับ เพราะเนี่ยไปจนถึง สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นใจความรองที่สนับสนุนความสำคัญของนมให้เราทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ รูปแบบมันก็กลายเป็นใจความรองใจความหลักแล้วก็ใจความรองแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็มีให้ถ้าเราเห็นอยู่นะครับ ซึ่งข้อความนี้นะครับ มีแนวเรื่องหลักแนวเรื่องหลักก็คือนะครับ การประชาสัมพันธ์ให้คนดื่มเครื่องดื่มอาหารเสริมที่จำเป็น นะครับ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นการพูดให้เราอยากดื่มนมใช่ไหมนะครับอ่าเขาทำให้เราทราบว่านะครับ ปัจจุบันนี้มีการดื่มเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในหลายประเภท แต่นมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ต่อไปนะแบบสุดท้ายนะครับ แบบนี้ก็จะเหมือนกับรูปแบบการวางตำแหน่งนะครับ จะคล้ายๆกับแบบที่สามเลย เพียงแต่สลับกันนะครับ อ่านะครับ แบบที่สี่นะครับใจความสำคัญอยู่ตำแหน่งตอนต้นและตอนท้ายของย่อหน้า นะครับ ซึ่งรูปแบบนี้นะครับจะเป็นประโยคที่มีใจความสำคัญประโยคหนึ่งขึ้นมาก่อน แล้วตามด้วยประโยคสนับสนุนหรือรายละเอียดนะครับ จากนั้นจึงค่อยสรุปรายละเอียดต่างๆให้แคบลง แล้วก็จบประโยคด้วยใจความสำคัญอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่า ดังนั้นนะครับแบบนี้ก็จะเป็นใจความสำคัญขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดหัวขึ้นมาก่อนเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มีการอธิบาย ข้อความที่มัน สนับสนุนความสำคัญของประโยคนี้นะครับ และปิดท้ายด้วยการสรุปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เรามาดูกันนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ตัวอย่างนี้เลยครับ รถยนต์นับได้ว่าเป็นพาหนะที่จำเป็นสำหรับธุรกิจ และเพราะนักธุรกิจเนี่ยไม่ต้องการใช้เวลามากในการเดินทาง การใช้เวลาน้อยหรือการเพิ่มเวลาเพิ่มความสะดวกรวดเร็วได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะเป็นการเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจได้มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งนอกเหนือจากความจำเป็นพื้นฐานนะครับ คือปัจจัยสี่อันได้แก่อาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคและเครื่องนุ่งห่มแล้วนะครับ อาจกล่าวได้ว่ารถยนต์คือปัจจัยห้าของนักธุรกิจ อ่า มาดูกันนะครับว่าใจความสำคัญที่หนึ่งเนี่ยหรือใจความสำคัญแรกที่อยู่ตอนต้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยข้อความแรกเลยนะครับ รถยนต์เนี่ยนับได้ว่าเป็นพาหนะที่จำเป็นสำหรับนักธุรกิจ นะครับ อืม นี่คือใจความสำคัญที่เขาเปิดหัวมาเลยนะเขาบอกมาเลยว่ารถยนต์เนี่ยมันสำคัญกับธุรกิจนะนะครับ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าต้องการใช้ในการเดินทางนะครับหรือการขนส่งก็ตามนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเจอคำว่าเพราะนะครับคำว่าเนื่องจากคำว่าด้วยคำว่าโดยนะครับ ข้อความที่ข้อความที่ตามมาหลังจากนั้นนะครับ มักจะเป็นข้อความ สนับสนุนหรือจะความรองนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการแยกก็จะดูตามนี้นะครับ ดูตามคำเชื่อมพวกเพราะนะครับ พวกเนื่องจากโดยนะครับ พวกนี้ นะครับ จากนั้นก็เป็นนะครับใจความรองมาทั้งหมดเลยจนถึงนี่ครับสุดท้ายเลยนะครับ อาจกล่าวได้ว่ารถยนต์เนี่ยคือปัจจัยที่ห้าของธุรกิจ นี่คือใจความสำคัญที่เขาสรุปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ รูปแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นนะครับ นี่เลยนะครับใจความสำคัญขึ้นมาก่อนว่ารถยนต์มาสำคัญใช่ไหมครับสำคัญยังไงก็มาใส่ตรงนี้ จากนั้นก็จะเป็นการสรุปว่ารถยนต์มาสำคัญจริงๆนะนะครับ ส่วนข้อความนี้นะครับ มีแนวเรื่องหลักก็คือนะครับ รถยนต์เนี่ยเป็นพาหนะที่จำเป็นสำหรับการเดินทางของนักธุรกิจ อ่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนะครับการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องนะครับ การจับใจความสำคัญและใจความรองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ